บทที่ 7348 หลังจากตัดสินใจเดินทางไปออสเตรเลีย เย่เฉินก็เริ่มคิดหาทางโกหกเซียวซูหลัน ทันทีที่คิดคำถามนี้ขึ้นมาข้ออ้างเรื่องปรึกษาฮวงจุ้ยก็ผุดขึ้นมา ท้ายที่สุดเขาใช้วิธีนี้มานานจนไม่เพียงแต่มีประสบการณ์เท่านั้น แต่ยังคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงสั่งให้หงห้าโทรหาเขาโดยเฉพาะ แต่ต้องรอจนกว่าเขาจะจองตั๋วเครื่องบินให้เซียวซูหลัน และเขาเพื่อกลับไปจินหลิงเสียก่อน วิธีนี้จะช่วยให้เขาสามารถเปลี่ยนแผนการเดินทางได้ในนาทีสุดท้าย แต่ก็ยังสามารถส่งเซียวซูหลันไปสนามบินก่อนได้ ถึงจะรู้สึกสบายใจ จากนั้นเขาก็ออกจากวีแชทอย่างใจเย็น เปิดแอปจองตั๋วแล้วถามเซียวซูหลันว่า ที่รักคุณอยากกลับจินหลิงเมื่อไหร่ ผมจะเช็คตั๋ว เซียวซูหลันรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เธอคิดว่าเย่เฉินจะบอกเธอทันทีว่าเขาจะไม่อยู่สักพัก หลังจากทราบเรื่องอุบัติเหตุของถังซื่อไห่ แต่เธอไม่คิดว่าเย่เฉินจะขอตั๋วกลับจินหลิงซะก่อน เธออยากจะถามเย่เฉินว่าเขาจะกลับไปคนเดียวหรือกลับไปด้วยกัน แต่หลังจากคิดดูแล้ว เธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถถามเขาได้ เพราะนั่นจะเปิดเผยความจริง เธอเลยพูดแบบสบายๆว่า ฉันโอเคค่ะ คุณอยากจะกลับไปวันนี้ใช่ไหมคะ งั้นเราเช็คเอาท์ตอนเที่ยงแล้วไปสนามบินกัน จองตั๋วไว้ก็ได้ค่ะ ตั๋วมีเยอะแยะอยู่แล้ว เย่เฉินดูข้อมูลเที่ยวบินและพูดอย่างใจเย็นว่า ที่รักแล้วเที่ยวบินเวลา 15.00 ล่ะ เที่ยวบินไปเมลเบิร์นออกตอน 17:30 น.เย่เฉินสามารถพาภรรยาไปสนามบินก่อนได้ และหลังจากยืนยันว่าเธออยู่บนเที่ยวบินกลับจินหลิงแล้ว เขาก็สามารถผ่านด่านตรวจและศุลกากรของสนามบินเพื่อขึ้นเครื่องไปเมลเบิร์นได้ เซียวซูหลันไม่รู้ว่าเย่เฉินกำลังจะทำอะไร แต่เธอก็รู้จักเขาดีเมื่อถังซื่อไห่กำลังเดือดร้อน เย่เฉินคงไม่อยู่เฉยแน่เขาคงกำลังมองหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อไปเมลเบิร์น เธอจึงพูดกับเย่เฉินว่าบ่าย 3 โมงกำลังดี เราจะกลับบ้านทันมื้อเย็นที่รักจองตั๋วเครื่องบินนี้ไว้เลย ตกลง เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วจองตั๋ว เที่ยงวันทั้งคู่ก็ทานอาหารกลางวันที่โรงแรมก่อนจะนั่งแท็กซี่ไปสนามบิน พวกเขาปริ้นบัตรผ่านขึ้นเครื่อง ผ่านการตรวจรักษาความปลอดภัย และมาถึงห้องรับรอง VIP ของสายการบินเพื่อรอขึ้นเครื่อง ทันใดนั้นเองหงห้าก็เข้ามาแทรกแซง เขาโทรหาเย่เฉินและทันทีที่ต่อสายเสร็จ เขาก็ถามอย่างร้อนใจว่าอาจารย์เย่ท่านอยู่ที่ไหน เย่เฉินตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า ผมกับภรรยามาคอนเสิร์ตที่เหยียนชิง และกำลังจะบินกลับมีธุระอะไรกับผมไหมครับ หงห้ารีบพูดว่า อาจารย์เย่ครับ เพื่อนผมที่บ้านทางตะวันตกเฉียงใต้ มีปัญหานิดนึงครับ ตรุษจีนที่ผ่านมาครอบครัวเขาไม่ค่อยสบาย เลยอยากให้อาจารย์เย่ไปดูฮวงจุ้ยให้ซะหน่อยจะได้ไหมครับ เย่เฉินแซงทำเป็นเขิน เอาจริงๆนะ ช่วงนี้ผมยุ่งมากเลย ไม่ได้วางแผนจะไปดูฮวงจุ้ยตอนนี้ หงห้าอ้อนวอน อาจารย์เย่คราวนี้เป็นพี่น้องร่วมสาบานของผม เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก ช่วยผมด้วย เซียวซูหลันอยู่ตรงนั้น พอดีเห็นท่าทางเย่เฉินกำลังแสดงเช่นนี้ เธอก็ไม่ได้โกรธเคือง แต่กลับรู้สึกสงสารเขาเล็กน้อย เย่เฉินเขาคงเหนื่อยหน่ายมากที่ต้องเก็บงำเรื่องราวมากมายไว้เป็นความลับจากเธอมาหลายปี พร้อมกับพยายามควบคุมอารมณ์และป้องกันไม่ให้เธอสงสัย เธอจึงกระซิบว่า สามีคะ คุณหงต้องการความช่วยเหลือจากคุณหรือคะ เย่เฉินพยักหน้าเขาเร่งเสียงโทรศัพท์ให้ดังขึ้น เซียวซูหลันจึงได้ยินเป็นปกติ เซียวซูหลันจึงใช้โอกาสนี้เกลี้ยกล่อมเขาว่า ตกลงตามคุณหงเถอะ ปกติ เขาดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดี และเคารพคุณมาก อย่าไปทำให้เขาขุ่นเคืองกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้เลยดีกว่า เย่เฉินไม่คิดว่าเซียวซูหลันจะมีเหตุผลเช่นนี้ เขาแซงทำเป็นกระอักกระอ่วนใจแล้วพูดว่า หงห้ามีธุระด่วนวันนี้ ถ้าผมตกลงผมคงกลับไปจินหลิงกับคุณไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก เซียวซูหลันยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ฉันกลับเองได้ยังไงก็ใช้เวลาแค่2 ชั่วโมงเอง พอไปถึงก็เรียกแท็กซี่ หรือให้พ่อมารับก็ได้ ส่วนเรื่องธุระของคุณไปเถอะไม่ต้องห่วง นี่คือแผนเดิมของเย่เฉินเมื่อเห็นเซียวซูหลันเป็นคนยื่นข้อเสนอเรื่องเมื่อคืน เขาก็โล่งใจเป็นธรรมดาจึงพูดว่า ตกลงครับ คุณภรรยาเดี๋ยวผมจะพาคุณขึ้นเครื่องก่อน ผมไม่ได้ไปด้วย ถ้ายังไงก็ให้พ่อมารับ โอเคค่ะ เซียวซูหลันพยักหน้าหลังจากพูดอย่างนั้น หัวใจของนางก็กลับมารู้สึกเศร้าอีกครั้ง บทที่ 7349 แผนเดิมของถังซื่อไห่คือให้เธอออกจากเหยียนชิงและพ่อแม่ออกจากจินหลิง แต่เธอไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะต้องไปส่งเธอขึ้นเครื่องบินด้วย ดูเหมือนว่าเธอคงจะต้องกลับไปจินหลิงก่อน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรเมื่อขึ้นเครื่องบินเธอและเย่เฉินก็คงได้กล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย ความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาของพวกเขาจะจบลงที่นี่ เธอรู้สึกลังเลอย่างยิ่งที่จะจากไป แต่เพื่อเย่เฉินแล้วเธอไม่เสียใจเลย เธอรู้ว่าการอยู่ต่อไม่เพียงแต่จะไม่มีประโยชน์อะไรกับเย่เฉินเท่านั้น แต่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสามารถของเขาอีกด้วย เพราะทุกครั้งที่เย่เฉินมีเรื่องให้ออกไปข้างนอก เขามักจะแต่งเรื่องโกหกเสมือนจริงที่ซับซ้อน และเพราะเขาห่วงใยเธอเขาจึงจะไม่อยู่ข้างนอกนานนักหลายสิ่งที่สามารถทำได้ในคราวเดียว แต่เพราะเธอเขาจึงจำเป็นต้องเดินทางและล่าช้าหลายครั้งกว่าจะเสร็จสิ้น หลังจากที่เธอจากไปเขาก็จะไม่ถูกจำกัดอีกต่อไป และสามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดไปที่ภารกิจของเขาเสริมสร้างกำลังสังหารศัตรูและล้างแค้นให้พ่อแม่ของเขา ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรเธอก็ไม่อาจยับยั้งเขาได้อีกต่อไป ขณะที่เซียวซูหลันกำลังเจ็บปวดเย่เฉินก็ไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของภรรยาเขารีบแจ้งเฉินเจอข่ายและหงห้าทางวีแชทว่าเขาได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว และจะไปพบพวกเขาที่สนามบินในบ่ายวันนั้น ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ห้องรับรอง VIP ก็เดินเข้ามาหาพวกเขาและกล่าวว่า คุณเย่คุณเซียวเที่ยวบินของเราเริ่มขึ้นแล้วประตู 63 เดินไปประมาณ 5 นาที กรุณาจัดเวลาให้เหมาะสม เย่เฉินพยักหน้าขอบคุณเขาแล้วพูดกับเซียวซูหลันว่าที่รักเดี๋ยวผมไปส่งที่เครื่องบินก่อน เซียวซูหลันเจ็บปวดใจอย่างมาก แต่เธอก็แสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอลุกขึ้นยืนกลั้นน้ำตาไว้ แล้วพูดว่าที่รักคุณออกไปแล้วระวังตัวด้วยนะ เย่เฉินยิ้ม ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว เซียวซูหลันตาแดงก่ำ คุณดูแลตัวเองได้แน่นอนใช่ไหม แน่นอน เย่เฉินพูดพร้อมรอยยิ้ม สามีของคุณยังมีฝีมืออยู่บ้าง ไม่ต้องห่วง เซียวซูหลันถามอีกครั้ง คุณคิดถึงฉันไหม เวลาที่คุณไม่ยุ่ง แน่นอน เซียวซูหลันกล่าวอย่างเคร่งขรึม คุณพูดเองนะ ฉันจะจำคำนี้ไว้ สำหรับเซียวซูหลันเธอสามารถทิ้งเย่เฉินได้ แต่เธอไม่อยากให้เขาลืมเธอ เย่เฉินไม่เคยเห็นเซียวซูหลันอ่อนไหวขนาดนี้มาก่อน และชั่วขณะหนึ่ง เขาก็รู้สึกแปลกๆ แต่แล้วเขาก็คิดได้ว่าเซียวซูหลันเพิ่งได้เป็นภรรยาของเขาจริงๆ เพราะหญิงสาวคนหนึ่งมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับชายอันเป็นที่รัก ดังนั้นการที่เธอจะอ่อนไหวจึงเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเขาจึงกอดเธออย่างอ่อนโยน และสัญญาว่าไม่ต้องห่วงนะ ที่รักไม่ว่าผมจะยุ่งแค่ไหน ผมจะคิดถึงคุณเสมอรอ ผมกลับบ้านนะ ถ้าคุณคิดถึงผมก็ส่งวีแชทหรือวิดีโอมาให้ผมได้เลย เซียวซูหลันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ น้ำตาไหลออกมา แต่เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เย่เฉินสงสัย เธอจึงได้แต่กระซิบเสียงหัวเราะปนน้ำตาว่า เมื่อวานฉันปล่อยให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วตอนนี้คุณก็ไปฉันจึงไม่อยากให้คุณไปไหนเลยจริงๆ เย่เฉินจงใจถามเธอว่า กลับมาเดี๋ยวผมจัดหนักให้ดีไหม เซียวซูหลันตกใจก่อนจะนึกขึ้นได้ จึงพูดอย่างเขินอายว่า คุณ จู่ๆคุณก็กลายเป็นคนโรคจิตไปได้ยังไง เย่เฉินรู้สึกผิด ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น คุณยังปฏิเสธอีก เซียวซูหลันพึมพำ ฉันอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้โง่ เมื่อเห็นว่าเขาถูกเปิดโปงเย่เฉินก็ไม่ได้โต้แย้งเพียงแต่หัวเราะเบาๆ เซียวซูหลันไม่ได้โกรธมาก นักเมื่อเห็นเย่เฉินยอมรับเธอจึงไม่ได้พูดต่อเธอ เพียงกอดเขาแน่นและพูดอย่างไม่เต็มใจว่า สรุปคือดูแลตัวเองให้ดีเมื่อไม่อยู่สุขภาพ และความปลอดภัยของคุณสำคัญที่สุดเสมอ เข้าใจไหม โอเคครับ เย่เฉินตอบตกลงทันทีด้วยความซาบซึ้งในความไม่เต็มใจของเซียวซูหลัน เขาจึงพูดว่า เสร็จธุระแล้วผมจะรีบกลับมาทันที